ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ อั่งเปาตั๋วตั๋วกาย ก็สุขสันต์วันตรุษจีนต้อนรับปีมังกรนะคะ ขอให้ผู้ติดตามเพจของเจนทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆ ได้รับอั่งเปากันเยอะๆ ใครค้าขายก็ขอให้ได้กำไรแบบ สิบ เท่าร้อยเท่าจากปีที่แล้วเลยค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทย เราจะอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นใช่หรือไม่ เนื่องจากกงสุลฝรั่งเศสอะค่ะตั้งอยู่ตรงนั้น สามารถแต่งงานที่ต่างจังหวัดได้หรือไม่ และการจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยแตกต่างจากการจดทะเบียนที่ประเทศฝรั่งเศสอย่างไร ตอบคำถามแรกก่อนเลยนะคะว่าการจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยจริง ๆ แล้ววันที่จดทะเบียนสมรสอะค่ะเราเลือกจดที่สำนักงานเขตไหนก็ได้ในประเทศไทย ดังนั้นเราจะจดที่ต่างจังหวัดก็ได้ แต่ขั้นตอนก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสเนี่ยแหละเราจะต้องมีการเข้าออกกงสุลฝรั่งเศสค่อนข้างบ่อยนะคะโดยรวมแล้วขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทางคู่สมรสชาวฝรั่งเศสจะต้องมีการเตรียมเอกสาร และเข้าออกทางกงสุลฝรั่งเศสที่กรุงเทพบ่อยครั้ง เพราะกฎหมายทางประเทศฝรั่งเศสอะค่ะเขาระบุว่าคู่สมรสชาวฝรั่งเศสเนี่ยไม่ว่าจะแต่งงานที่ไหนในโลกนี้ เขาจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า publication des bans หรือการปิดประกาศที่หน้าอำเภอที่เขาอาศัยอยู่อะค่ะเป็นจำนวน สิบ วันทำการ เพื่อยืนยันว่าไม่มีใครคัดค้านการแต่งงานของบุคคลผู้นี้ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่ หนึ่ง เลยนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องทำคือเตรียมเอกสารในการขอใบที่เรียกว่า ซี ซี อาร์ เอ็ม หรือว่า Certificat de capacité à mariage นะโดยทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารยื่นเข้าไปด้วย ซึ่งไม่ใช่ว่าเราคัดจากอำเภอแล้วยื่นได้เลยด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องมีการรับรองนิติกรณ์นำไปแปลนะคะ แล้วก็รับรองจากกงสุลฝรั่งเศสอีก ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลย แล้วกว่าที่เราจะได้การตอบกลับใบ ซี ซี อาร์ เอ็ม จากทางอำเภอค่ะ ก็ยังต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย สอง สัปดาห์ และหลังจากที่เราได้ใบ ซี ซี อาร์ เอ็ม มาแล้ว เราก็ยังต้องไป validate เอกสารกับทางกงสุลฝรั่งเศสอีกนะคะ เพื่อที่จะ confirm ว่าเอกสารเหล่านี้สามารถใช้ในงานราชการที่ประเทศไทยได้ในวันจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ และยังไม่หมดนะคะ หลังจากที่เราได้ทะเบียนสมรสไทยแล้ว เราก็ยังต้องนำทะเบียนสมรสนี้นำไป validate หรือว่า register กับทางกงสุลฝรั่งเศส เพื่อที่จะยื่นขอ Family Book นะคะ และทะเบียนสมรสฝรั่งเศสตามกฎหมายฝรั่งเศส เพื่อให้คู่สมรสชาวไทยสามารถใช้ใบนี้ในการไปยื่นขอวีซ่าติดตามคู่สมรสชาวฝรั่งเศสมาที่ประเทศฝรั่งเศสได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างหลักๆ ที่เจนเห็นสำหรับการจดทะเบียนสมรสที่ไทยกับประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือถ้าจดที่ไทยเราจะต้องจดตามแบบแผนไทยก่อน จึงจะไป validate หรือ register ให้ได้ทะเบียนสมรสฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจดทะเบียนสมรสที่ฝรั่งเศสเราก็มาจดตามแบบกฎระเบียบของประเทศฝรั่งเศสเท่านั้น และคู่สมรสชาวไทยไม่จำเป็นต้องเดินทางมายื่นเอกสารด้วยตนเองด้วย สามารถที่จะส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ให้ทางคู่สมรสฝรั่งเศส ไปติดต่อกับอำเภอโดยตรงนะคะ จากนั้นจะมีการออดิชั่นสัมภาษณ์แยกกันก็คือคู่สมรสฝรั่งเศสไปสัมภาษณ์ที่อำเภอ คู่สมรสชาวไทยก็ไปสัมภาษณ์กับทางกงสุลฝรั่งเศสที่ประเทศไทย จากนั้นมีการปิดประกาศจำนวน สิบ วัน แล้วก็จะสามารถออกใบที่เรียกว่า Certificat de non opposition หมายถึงใบยืนยันว่าไม่มีใครคัดค้านการแต่งงานของเรา ก็จะสามารถนำใบนี้ไปยื่นขอวีซ่าเพื่อเข้ามาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศฝรั่งเศสได้ โดยคู่สมรสชาวไทยก็เดินทางมาจดทะเบียนสมรสแค่ วันเดียวเท่านั้นเองค่ะสำหรับเจ้าสาวฝรั่งเศสในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจให้เจนเตรียมเอกสารสำหรับจดทะเบียนสมรสที่ประเทศฝรั่งเศสสามารถติดต่อขอรับบริการเตรียมเอกสารสำหรับจดทะเบียนได้นะคะ หรือใครที่มีทะเบียนสมรสไทยแล้วและต้องการจะขอทะเบียนสมรสฝรั่งเศสเพื่อที่จะติดตามสามีมา ก็ติดต่อสอบถามรับบริการได้เช่นกันค่ะ ที่ ไลน์ ไอ ดี เจ เอ เอ็น อี จี ยู ไอ เอ็น อี แอล ค่ะ โชคดีทุกคนในวันตรุษจีนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ